สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคดีปกครองเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องที่อาจจะใกล้ตัวเรามากๆเลยค่ะ เรื่องอุบัติเหตุบนถนนที่กำลังก่อสร้าง
ครับผม
แล้วก็การฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
เป็นเคสที่น่าสนใจมากนะครับทำให้เห็นเลยว่าเวลาเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นเนี่ยใครต้องรับผิดชอบบ้าง แล้วกฎหมายว่ายังไง
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันดูว่าไอ้ความประมาทเล็กๆ น้อยๆในการก่อสร้างเนี่ยมันส่งผลไปถึงความรับผิดทางกฎหมาย ทั้งบริษัทรับเหมาทั้งหน่วยงานรัฐที่จ้างเลยได้ยังไง
อือหือ
เราจะไล่ดูกันตั้งแต่ตอนเกิดเหตุเลย ไปจนถึงคำตัดสินของศาลปกครองสูงสุดเลยค่ะ
ดีเลยครับ เพราะเรื่องถนนเรื่องก่อสร้างนี่เราเจอทุกวันอยู่แล้วนะ การเข้าใจตรงนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ครับ
งั้นเริ่มกันเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตอนดึกมากประมาณตี 3ค่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อคุณเก่ง เขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ ตี 3
ค่ะกำลังขี่ไปตามทางปกติเลยในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
ตี 3นี่ถึงถนนจะโล่ง แต่ก็ทัศนวิสัยมันไม่ดีเท่ากลางวันแน่ๆครับ แสงน้อยแล้วคนก็อาจจะละล้าด้วย
ใช่เลยค่ะ แล้วจุดเกิดเหตุก็ดันเป็นหน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งพอดี ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขากำลังมีก่อสร้างปรับปรุงถนนกันอยู่
อ๋อ ก่อสร้างในเมืองใกล้โรงพยาบาลอีกต่างหาก มาตรฐานความปลอดภัยนี่ต้องเป๊ะเลยนะครับเนี่ย
ก็นั่นแหละค่ะ คือประเด็นคือตรงเลนซ้ายที่คุณเก่งขี่มาเนี่ยมันมีหลุมใหญ่มากอยู่กลางถนนเลยค่ะ เป็นหลุมจากการก่อสร้างนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าณจุดนั้นเนี่ยไม่มีอะไรเตือนเลย ไม่มีแผงกั้น ไม่มีป้าย ไม่มีไฟอะไรเลยค่ะ
โห หลุมใหญ่กลางถนนตอนตี 3แล้วไม่มีป้ายเตือนเนี่ยนะ อันตรายมากเลยนะครับ คือคนขับรถมานี่แทบไม่มีทางเห็นทันเลยนะ อาจจะเห็นตอนใกล้ๆแล้วซึ่งก็ไม่ทันแล้ว
ผลก็คือคุณเก่งขี่มาก็ไม่เห็นสิคะ ก็ตกลงไปในหลุม รถล้ม แล้วคุณเก่งก็บาดเจ็บไป
อืม น่าเห็นใจมากครับ คืออุบัติเหตุแบบนี้ฟังดูเหมือนโชคร้ายส่วนตัวนะ แต่จริง ๆ ต้นเหตุมันก็มาจากเรื่องความปลอดภัยนี่แหละ ความประมาทของผู้รับเหมานี่แหละครับ
แน่นอนค่ะ พอเจอแบบนี้คุณเก่งก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์ไงคะ ที่ต้องมาเจ็บตัวเพราะถนนไม่ดี เขาก็เลยตัดสินใจฟ้องศาลปกครองเลยค่ะ เพื่อเรียกค่าเสียหาย
ครับ การไปศาลปกครองก็ถูกช่องทางแหละครับ เพราะมันเกี่ยวกับการทำงานของหน่วยงานรัฐ หรือเอกชนที่รัฐจ้างมาทำบริการสาธารณะ
ซึ่งในคดีนี้คุณเก่งฟ้องสองรายเลยค่ะ คือกรุงเทพมหานคร หรือกทม ในฐานะเจ้าของพื้นที่ผู้ว่าจ้าง
ครับ
แล้วก็ฟ้องบริษัทปอเอกจำกัด อันนี้เป็นบริษัทเอกชนที่กทมจ้างมาก่อสร้างตรงนั้นพอดี
อ๋อ ฟ้องทั้งคู่เลยทั้งกทมทั้งบริษัทรับเหมา ก็สมเหตุสมผลนะครับในมุมคนเจ็บ เขาก็มองว่าทั้งสองฝ่ายน่าจะต้องรับผิดชอบ
ข้อเรียกร้องก็ตรงไปตรงมาค่ะ คือขอให้ทั้งสองหน่วยงานเนี่ยร่วมกันจ่ายค่าเสียหาย ค่ารักษา ค่าซ่อมรถ ค่าขาดรายได้อะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ แล้วคดีก็เข้าสู่กระบวนการศาลปกครองไป มีการสืบพยานดูข้อเท็จจริงต่างๆ จนสุดท้ายก็ขึ้นไปถึงศาลปกครองสูงสุดเลย
ใช่ค่ะ ถือเป็นคดีตัวอย่างที่น่าสนใจมาก ทีนี้เรามาดูคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดกันค่ะ ว่าท่านมองเรื่องความรับผิดชอบของแต่ละฝ่ายยังไงบ้าง เอาที่บริษัทปอเอกก่อนนะคะศาลว่าไงคะ
ครับสำหรับบริษัทปอเอกเนี่ยศาลก็ดูข้อเท็จจริงแล้วก็พบว่าบริษัทนี้แหละ เป็นผู้รับจ้างจากกทมจริง ๆ ในโครงการปรับปรุงถนน ปรับปรุงท่อระบายน้ำตรงนั้น
ค่ะ
ทีนี้ศาลก็ดูต่อว่า เอ๊ะ แล้วการทำงานของบริษัทเนี่ยมันทำให้เกิดหลุมได้ยังไง เกี่ยวข้องกันตรงไหน
แล้วเจอไหมคะว่าเกี่ยวกันยังไง
เจอครับศาลชี้ชัดเลยว่า บริษัทปอเอกเนี่ยไม่ได้ระมัดระวังเท่าที่ควรในการทำงาน คือการก่อสร้างเนี่ยมันไปทำให้ท่อรวบรวมน้ำเสียที่อยู่ใต้ดินตรงนั้นพอดี มันแตก มันชำรุดเสียหาย
อ๋อ ต้นเรื่องมาจากท่อแตกใต้ดินนี่เอง แล้วมันทำให้ถนนเป็นหลุมได้ยังไงคะ
พอท่อแตกน้ำก็รั่วออกมา หรือน้ำจากข้างนอกซึมเข้าไป มันก็ไปเซาะดินใต้ถนนไงครับ พอดินมันหายไปเรื่อยๆ ไอ้ตัวที่รองรับถนน มันก็ไม่แข็งแรงเหมือนเดิม
อือหือ
สุดท้ายมันก็ยุบทรุดตัวลงไปกลายเป็นหลุมใหญ่ที่คุณเก่งตกลงไปนั่นแหละครับ อันนี้คือผลโดยตรงจากการทำงานที่ไม่ระวังของผู้รับจ้างเลย
เข้าใจแล้วค่ะ คือหลุมเนี่ยไม่ได้เกิดเอง แต่เกิดจากการก่อสร้างไปกระทบโครงสร้างเดิม ไม่ได้ป้องกันให้ดีพอ
ถูกต้องครับ แล้วยังไม่จบแค่นั้นนะศาลยังมองว่าพอเกิดหลุมแล้วเนี่ย บริษัทก็ยังจัดการไม่ดีอีก คือไม่ได้แก้ไข ไม่ได้ป้องกันอันตรายให้เรียบร้อยด้วย
เอ้าเหรอคะ มีรายละเอียดไหมคะว่า บกพร่องเรื่องป้องกันยังไงอีก
มีครับศาลระบุเลยว่า 1 คือ ไม่ยอมซ่อมถนนที่ทรุดตรงนั้นให้มันปลอดภัย 2 คือไม่เอาแผ่นเหล็กหนาๆมาปิดปากหลุมไว้ก่อน ซึ่งจริงๆ มันเป็นเบสิกเลยนะ เวลาถนนเป็นหลุมในเขตก่อสร้างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ นึกออกค่ะ
ครับ แล้วนอกจากไม่ปิดหลุมนะ เรื่องป้าย เรื่องไฟเตือนก็ไม่มีอีก
อ้าว ไม่มีสัญญาณเตือนด้วยเหรอคะ
ใช่ครับศาลบอกว่าไม่ติดสัญญาณไฟ ไม่ติดป้ายเตือนในระยะที่มันควรจะเห็น แล้วที่สำคัญเลยคือ ไม่จัดให้มีแสงสว่างเพียงพอตรงหลุมนั้นด้วย
โอ้โห
ซึ่งการไม่มีแสงนี่อันตรายมากนะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนอย่างที่คุณเก่งเจอ
ฟังดูแล้วนี่คือบกพร่องหลายชั้นเลยนะคะ ตั้งแต่ทำให้เกิดหลุมแล้วก็ไม่ป้องกันต่ออีก
ใช่ครับศาลเลยสรุปว่า การกระทำคือทำให้ท่อแตก และการละเว้นการกระทำคือไม่ซ่อม ไม่ป้องกัน ไม่ติดป้าย ไม่ให้แสงสว่าง พวกนี้ของบริษัทปอเอกเนี่ยถือเป็นการกระทำโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง
ค่ะ
ซึ่งมันผิดกฎหมาย แล้วก็ทำให้คุณเก่งเสียหายทั้งร่างกายทรัพย์สิน
แล้วพอเป็นการประมาทเลินเล่อทำให้คนอื่นเสียหายแบบนี้ กฎหมายเรียกว่าอะไรนะคะ
เรียกว่าการทำละเมิดครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 เลย ที่บอกว่าใครจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำคนอื่นเสียหายต่อชีวิต ร่างกาย ทรัพย์สิน สิทธิอะไรพวกนี้ก็คือทำละเมิด ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน
อ๋อ ค่ะ
กรณีนี้ก็เข้าข่ายละเมิดเพราะประมาทเลินเล่อเลยครับ
พอศาลตัดสินว่าเป็นละเมิดแล้ว บริษัทปอเอกก็เลยต้อง
ก็ต้องรับผิดชอบครับ ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้คุณเก่ง ในฐานะผู้ทำละเมิดโดยตรง อันนี้ตามหลักกฎหมายแพ่งชัดเจน
ชัดเจนค่ะ ในส่วนของบริษัทแต่ว่ายังไม่จบแค่นั้น เพราะคุณเก่งฟ้องกทมด้วย ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าสนใจคือกทมเนี่ยไม่ได้เป็นคนก่อสร้างเองศาลมองเรื่องความรับผิดของกทมยังไงคะ
ตรงนี้แหละครับที่เป็นประเด็นสำคัญในมุมกฎหมายปกครองศาลท่านก็พิจารณาบทบาทหน้าที่ตามกฎหมายของกทมก่อน คือกทมเนี่ยเป็นราชการส่วนท้องถิ่น มีกฎหมายกำหนดหน้าที่ชัดเจนเลย หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องการดูแลจัดให้มีบำรุงรักษาทางบก ทางระบายน้ำ ความปลอดภัยบนถนนในเขตกทม
ซึ่งโครงการตรงที่เกิดเหตุก็อยู่ในหน้าที่กทมโดยตรงเลย
ถูกต้องครับ และกฎหมายก็ให้กทมทำหน้าที่นี้ได้หลายแบบ จะทำเองก็ได้ หรือจะว่าจ้างเอกชนมาทำแทนก็ได้ ซึ่งเคสนี้กทมก็เลือกวิธีหลัง คือจ้างบริษัทปอเอกมาทำโครงการนี้
แล้วการที่กทมจ้างเอกชนเนี่ยมันมีผลทางกฎหมายยังไงคะกทมปัดความรับผิดชอบได้ไหมว่าจ้างไปแล้ว ถ้าพลาดก็เรื่องของเอกชนไป
ไม่ได้ครับ นี่แหละคือที่ศาลปกครองสูงสุดชี้ขาดเลยศาลมองว่าการที่กทมจ้างบริษัทปอเอกมาทำโครงการนี้เนี่ย ซึ่งมันเป็นงานในหน้าที่ของกทมเองนะ ถือว่าเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายจัดทำบริการสาธารณะ หรือดำเนินกิจการทางปกครองอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ถึงแม้จะให้เอกชนเป็นคนลงมือทำก็ตาม
หมายความว่า ถึงคนทำจะเป็นเอกชน แต่ว่าการกระทำนั้นมันก็ยังอยู่ในกรอบงานของกทมอยู่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับศาลมองว่ามันไม่ใช่การโยนความรับผิดชอบไปให้เอกชนหมดนะ การกระทำของบริษัทปอเอกในโครงการนี้เนี่ย มันยังอยู่ภายใต้อำนาจและความรับผิดชอบของกทมในฐานะหน่วยงานรัฐเจ้าของบริการสาธารณะนั้น
แล้วพอการกระทำของบริษัทซึ่งอยู่ในกรอบของกทมเนี่ย มันดันไปก่อความเสียหาย หรือทำละเมิดต่อคุณเก่งอย่างที่ศาลว่าไปแล้ว มันส่งผลถึงกทมยังไงต่อคะ
ผลก็คือกทมครับในฐานะผู้ว่าจ้างและเป็นหน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยโดยตรงเนี่ยจะต้องร่วมรับผิดในผลแห่งละเมิดที่บริษัทปอเอกก่อขึ้นด้วยครับ
อ๋อ
ศาลไม่ได้มองว่ากทมหลุดพ้นไปเลยนะ เพียงเพราะว่าจ้างเอกชน
เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงกทมไม่ได้ขุดไม่ได้ลืมติดป้ายเอง แต่ในฐานะคนจ้างโครงการบริการสาธารณะนี้ แล้วมันเกิดเรื่องขึ้นในโครงการภายใต้อำนาจกทมเนี่ย กทมก็ต้องเข้ามาร่วมรับผิดชอบความเสียหายต่อประชาชนด้วย
ถูกต้องครับ นี่เป็นหลักสำคัญเลยในกฎหมายเรื่องความรับผิดทางละเมิดของหน่วยงานรัฐ หรือเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งมันรวมถึงกรณีจ้างเอกชนทำแทนด้วยนะ ตามพรบความรับผิดชอบทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ หลักการนี้มีไว้เพื่อคุ้มครองประชาชนครับ
ค่ะทำให้มั่นใจว่าถ้าเสียหายจากโครงการรัฐเนี่ยมีคนรับผิดชอบแน่ๆ ไม่ว่ารัฐจะทำเองหรือจ้างใครทำก็ตาม
ฟังดูเป็นหลักการที่สมเหตุสมผลให้ความเป็นธรรมกับประชาชนดีนะครับ เพราะไม่งั้นรัฐอาจจะเลี่ยงบาลีโดยการจ้างเอกชนหมดเลยก็ได้
ใช่ค่ะ มันเป็นการบอกว่ารัฐยังไงก็ต้องกำกับดูแลรับผิดชอบผลกระทบอยู่ดี ดังนั้นพอศาลวินิจฉัยแล้วว่า ทั้งบริษัทปอเอก ซึ่งเป็นผู้ทำละเมิดโดยตรง กับกทมในฐานะผู้จ้างที่ต้องร่วมรับผิด ต่างก็ต้องรับผิดต่อคุณเก่งคำพิพากษาสุดท้ายก็เลยออกมาในทางนี้ค่ะ
แล้วคำพิพากษาสุดท้ายว่ายังไงครับ ศาลปกครองสูงสุดก็เลยพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสอง คือกทม และบริษัทปอเอกจำกัด ร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้คุณเก่งครับ
คำว่าร่วมกันนี่คือยังไงคะ หมายถึงหารครึ่งหรือว่า
คำว่าร่วมกันรับผิดชอบทางกฎหมายเนี่ย หมายความว่าคุณเก่งซึ่งเป็นผู้เสียหาย มีสิทธิ์จะเรียกเงินค่าเสียหายทั้งหมด หรือแค่บางส่วน จากกทมคนเดียวก็ได้ หรือจากบริษัทปอเอกคนเดียวก็ได้ หรือเรียกจากทั้งคู่พร้อมกันก็ได้ครับ
อ๋อ
จนกว่าจะได้เงินครบตามจำนวนที่ศาลสั่ง ส่วนกทมกับบริษัทปอเอกเขาจะไปเคลียร์กันภายในยังไงว่าใครจะจ่ายจริงเท่าไหร่ อันนั้นเป็นเรื่องระหว่างเขาสองคน แต่ต่อหน้าคุณเก่งคือต้องร่วมกันรับผิด
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการประกันว่าผู้เสียหายต้องได้รับเงินแน่ ๆ แล้วยอดเงินที่ศาลสั่งให้ร่วมกันชดใช้ในคดีนี้เท่าไหร่คะ
ศาลสั่งให้กทมกับบริษัทปอเอก ร่วมกันจ่ายเป็นเงินทั้งสิ้น 86,939 บาทครับ ให้คุณเก่ง
80,000 กว่าบาท ก็น่าจะมาจากพวกค่ารักษา ค่าซ่อมรถ ค่าเสียโอกาสทำงานช่วงที่เจ็บ อะไรพวกนี้ที่พิสูจน์ได้จริง
ใช่ครับ โดยปกติศาลก็จะดูจากหลักฐานความเสียหายจริง ๆ ที่ผู้เสียหายยื่นมา ความสมเหตุสมผลต่างๆ ประกอบกับความร้ายแรงของการละเมิดด้วย
ค่ะ งั้นสรุปแล้วคดีนี้ให้บทเรียนสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ อย่างแรกคือ การก่อสร้างโครงการสาธารณะต่างๆ เนี่ย ถ้ามันเกิดความประมาทเลินเล่อขึ้นมาจนคนทั่วไปเสียหาย คนรับผิดชอบไม่ใช่แค่บริษัทที่ทำนะ แต่หน่วยงานรัฐที่จ้างก็ต้องเข้ามาร่วมรับผิดด้วย
ถูกต้องครับ นี่คือการยืนยันหลักความรับผิดชอบร่วมของหน่วยงานรัฐเลย แม้จะใช้วิธีจ้างเหมาเอกชนก็ตามสำคัญมากในการคุ้มครองสิทธิประชาชน
แล้วหลักความรับผิดชอบร่วมแบบเนี้ยถ้ามองกว้างๆมันสำคัญยังไงอีกคะ นอกจากเรื่องคุ้มครองคนเจ็บในเคสนั้นๆ
ผมว่ามันสำคัญในเชิงระบบ อย่างน้อยๆ ก็คือ 1. มันส่งสัญญาณไปถึงหน่วยงานรัฐ ว่าถึงจะจ้างคนอื่นทำแต่ตัวเองก็ยังมีหน้าที่กำกับดูแลให้ดีให้ปลอดภัยนะ
อือฮึ
พอรู้ว่าตัวเองต้องร่วมรับผิดด้วยเนี่ย ก็จะเป็นแรงจูงใจให้ต้องเข้มงวดขึ้น ทั้งตอนเลือกผู้รับจ้าง ทั้งตอนตรวจงาน ไม่ใช่เซ็นสัญญาแล้วปล่อยเลย
เหมือนบังคับให้รัฐต้องคอยคุมคุณภาพความปลอดภัยอยู่เสมอ แม้จะไม่ได้ทำเอง
ใช่ครับ อย่างที่ 2 มันก็ช่วยสร้างสมดุลนะ ระหว่างการให้เอกชนมาช่วยพัฒนาประเทศ กับการดูแลความปลอดภัยของส่วนรวม คือให้เอกชนมาช่วยได้ แต่รัฐก็ยังเป็นผู้รับผิดชอบหลักอยู่ดีถ้ามีปัญหา ซึ่งอาจจะช่วยลดความกังวลเรื่องการจ้างเหมาบริการสาธารณะบางอย่างได้
น่าสนใจค่ะ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะที่เราได้จากคดีนี้
อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลย แล้วก็เห็นชัดมากๆ จากรายละเอียดคดีนี้ คือความสำคัญสุดๆ ของมาตรการความปลอดภัยพื้นฐานในที่ก่อสร้างครับ
ค่ะ
ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะมองข้าม เช่น กรวยยาง แผงกั้น ป้ายเตือนชัดๆ แสงสว่างตอนกลางคืนเนี่ยแหละ
จริงด้วยค่ะ
พวกนี้แหละครับ คือด่านแรก ด่านสำคัญที่สุดเลยที่จะป้องกันอุบัติเหตุร้ายแรง
จริงค่ะ คิดตามเรื่องคุณเก่ง ถ้าตรงหลุมนั้นมีแค่ป้ายสะท้อนแสงใหญ่ ๆ หรือมีไฟกระพริบ หรือมีสปอตไลท์ส่อง แค่นั้นเอง บางทีอุบัติเหตุอาจจะไม่เกิดเลย หรือเบาลงเยอะเลย เพราะคนขับเห็นทัน โดยเฉพาะตอนตี 3แบบนั้น
แล้วสุดท้ายมันก็ย้อนกลับมาเป็นค่าเสียหาย เป็นความรับผิดชอบทางกฎหมายมูลค่าสูงลิ่ว ทั้งกับผู้รับจ้างเอง ทั้งกับหน่วยงานรัฐที่ต้องมาร่วมรับผิดชอบด้วย
ค่ะ
ลงทุนเรื่องความปลอดภัยให้ครบตั้งแต่แรกเนี่ย คุ้มค่าที่สุดแล้วครับในระยะยาว
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องจากคดีจริงที่ให้บทเรียนกับเราทุกคนเลยนะคะ ทั้งในฐานะคนใช้ถนนที่ต้องระวังเวลาผ่านเขตก่อสร้าง แล้วก็ในฐานะส่วนหนึ่งของสังคม ที่ต้องเข้าใจเรื่องความรับผิดชอบของทั้งรัฐและเอกชนในโครงการต่างๆ
ครับ หวังว่าการคุยกันวันนี้จะช่วยให้เห็นภาพความเชื่อมโยงชัดขึ้นนะครับ ระหว่างเรื่องใกล้ตัว กฎหมาย แล้วก็ความรับผิดชอบของหน่วยงานต่าง
ก่อนจะจบกันไปวันนี้ มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ จากเรื่องความรับผิดร่วมที่เราคุยกันเนี่ย คดีนี้ทำให้เห็นว่ารัฐต้องร่วมรับผิดกับเอกชนในโครงการที่รัฐจ้าง ทีนี้ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในยุคนี้ที่แนวโน้มการจ้างเอกชน หรือ outsourcing บริการสาธารณะมันมีจะมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งถนน ขยะ ขนส่งมวลชน หรือแม้แต่สุขภาพ
ครับ
เราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าหลักความรับผิดร่วมเนี้ยมันจะถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ ในทุกกรณี แล้วเส้นแบ่งความรับผิดชอบที่เหมาะสมระหว่างรัฐกับเอกชนมันควรอยู่ตรงไหน รัฐควรต้องกำกับดูแลเข้มข้นแค่ไหนถึงจะดีที่สุดสำหรับประชาชน โดยที่ไม่ไปสร้างภาระให้เอกชนมากเกินไป อันนี้อาจจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องหาคำตอบกันต่อไปนะคะ